สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ผ้าไหมสุรินทร์ทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะจะพาพี่ๆมาชมเป็นผ้าคลุมไหล่ไหมมัดหมี่นะคะ ซึ่งขนาด สามสิบห้าคูณหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตรนะคะ เริ่มที่ผืนแรกนะคะ เป็นลายช้างนะคะ ตัวนี้ยกดอกเม็ดมะยมนะคะ พี่ๆลายช้างนะคะ มีหน้านาง มีชายคุยนะคะ สีแดงสดนะคะ ผืนที่สองค่ะ เป็นลายกวางนะคะ ให้พี่ๆชมลายชัดๆนะคะ เป็นยกดอกลูกแก้วนะคะ มีหน้านาง มีชายคุยนะคะ ผ้าผ้าคลุมไหล่ทุกผืนนะคะ จะมีหน้านางชายคุยทุกผืนเลยนะคะ ผืนที่สามนะคะ จะเป็นช้างนะคะ สีชมพูนะคะ ยกดอกลูกแก้วนะคะ ผืนที่สี่ค่ะ เป็นลายช้างเช่นกันนะคะ แต่เป็นยกดอกลูกแก้วนะคะ ตัวช้างจะเป็นสีเหลืองทองนะคะ ต่อด้วยผืนนี้นะคะ เป็นสีน้ำตาลนะคะ ตัวช้างเป็นสีเหลืองทองนะคะ ทุกผืนนะคะ เป็นงานทอมือนะคะ ทอจากไหมแท้นะคะ ตัวนี้อออกสีเขียวเหลือบ เหลือบส้มนะคะพี่ๆ ผืนนี้นะคะ เป็นลายช้างเช่นกันค่ะ ให้พี่ๆชมนะคะ พี่ๆสนใจเป็นผ้าพันคอชิ้นไหนนะคะ สามารถสอบถามได้นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้ท้ายคลิปนะคะ หรือว่า แอดไลน์มาขอดูเป็นภาพนิ่ง ชัดๆก็ได้นะคะ มีเยอะนะคะ สินค้าของเรามีเยอะ มีประมาณ สามสิบชิ้นได้นะคะ ให้พี่ๆชมค่ะ ตัวนี้สีม่วงเม็ดมะปรางนะคะ เป็นลายช้างเช่นกันค่ะ ยกดอกลูกแก้วค่ะ ขนาดผ้าหน้ากว้าง สามสิบห้าเซนติเมตรนะคะ ความยาว หนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตรนะคะ ตัวนี้ลายมัดหมี่สีเขียวนะคะ ตัวนี้เป็นลายดอกมะเขือสีแดงนะคะ ลายช้างนะคะยกดอกเม็ดมะยมนะคะ สวยงามทุกผืนค่ะพี่ๆตัวนี้ลายนกยูงนะคะ ยกดอกพริกไทยนะคะ ตัวนกยูงจะเป็นนกยูงสีเหลืองทองนะคะ ตามด้วยมัดหมี่สีเขียวชมพูผืนนี้ก็สวยงามเช่นกันค่ะ ตัวนี้ลายดอกมะเขือนะคะ เป็นยกดอกเม็ดมะยมสีชมพูนะคะ โอ้ย ตัวนี้ลายดาวกระจายค่ะ สีชมพูหวานๆนะคะ ยกดอกลูกแก้วค่ะ สวยงามมากนะคะ อยากชมภาพนิ่งนะคะสามารถแอดไลน์ได้นะคะหรือว่าโทรมาสอบถามได้นะคะพี่ๆตัวนี้ออกชมพูกะปิค่ะ ทุกผืนเป็นงานทอมือเป็นไหมแท้ทอมือนะคะ สนใจนะคะสามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ศูนย์แปดเก้านะคะพี่ๆเจ็ดเก้าสี่เจ็ดหกห้าเก้านะคะผืนนี้สวยมากค่ะลายโฮน จะใช้เป็นของฝาก ของที่ระลึกหรือว่าของชำร่วยก็ได้นะคะพี่ๆ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะ